ถ้าใครมีปืนลมนะครับ ก็ใช้ปืนลมในการล้างนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมล้างเฮ้ยถ้าไม่มีปืนลมทำไงครับ ผมลองใช้เข็มฉีดยาล้างดูนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบดูครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ 3 อย่างเนี้ยมันคือหลักการจุดติดของไฟนะครับ องค์ประกอบพื้นฐานนะครับ มันต้องมีอากาศเชื้อเพลิงแล้วก็เปลวไฟถ้า 3 อย่างนี้สมบูรณ์นะครับ และเครื่องตัดหญ้าสมบูรณ์นะครับ ยังไงก็ติดนะครับ แต่ถ้าไม่ สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้า Honda gx35 เดี๋ยวเรามาถอดล้างคาบู แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมกันครับ ถอดไส้กรองออกก่อนครับ ถอดสายน้ำมัน2เส้นครับ ถอดน็อตออก4ตัวครับ ถอดสายยางด้านหลังออกครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาครับ แล้วก็ถอดคาบูออกมาได้เลยครับ ถ้าใครมีปืนลมนะครับ ก็ใช้ปืนลมในการล้างนะครับ แต่คลิปนี้นะครับผมล้างเฮ้ยถ้าไม่มีปืนลมทำไงครับ ผมลองใช้เข็มฉีดยาล้างดูนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบดูครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ชุดซ่อมผ้าปั๊มนะครับ4ชิ้น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ล้างประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล้างตามความเชื่อความศรัทธาแล้วแต่วิธีการของเพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสทางเดินน้ำมันกันนะครับ อันนี้น้ำมันขาเข้า อันนี้น้ำมันขาออก อันนี้ลมดูด อันนี้ลมอัดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาเทสลมดูดนะครับ เอานิ้วอุด ตกปุ๊บ นะครับ มีลมดูดประมาณนี้ อันนี้ลมอัดครับ อุดไว้ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับ เวลาประกอบลงไปที่ถังนะครับ มันจะมีสายโผล่มา2เส้น แต่เรามองไม่เห็นข้างล่างนะครับ ว่ามันเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ อันนี้ผมจำลองให้ดูนะครับ ฝั่งดูด นะครับ ฝั่งดูดท่อตรงเนี่ย มันจะต้องผ่านกอง เพราะมันดูดน้ำมันที่มีสิ่งสกปรกอยู่ในถังนะครับ มันจะผ่านกองผ้าตรงนี้ขึ้นมาก่อน อันดับแรกเราก็ เช็คให้ดีนะครับ อันไหนดูด อันไหนอัดนะ ตัวนี้ดูดขึ้นมานะครับ แล้วก็อัดกลับลงไปที่ถังนะครับ ระบบน้ำมันเราแยกขึ้นมา แยกเป็นตัวนี้เป็นปั๊มแยกหรือปั๊มล่อนะ มันจะดูดน้ำมันขึ้นมา หล่อเลี้ยงภายในคาบูนะครับ แล้วมันก็จะเซอร์กลับนะครับ ถ้ามันไม่มีลายเซอร์กลับมันจะอั้นอยู่ข้างในนี้ มันก็ต้องมีขาเข้ากับขาออกนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ ทีนี้เราจะมาลองนะครับดูดน้ำมัน เดี๋ยวผมขอดึงออกมานะครับจะได้เห็นชัดๆ มา คาบูตัวเนี้ย คาบูมันจะมีหลักๆมี2อย่างตัวนี้เขาเรียกคาบูผ้าปั๊มกับคาบูลูกลอยถ้าลูกลอยมันใช้หลักการแรงดึงดูดของโลกนะครับมันจะเอียงเอียงไม่ได้ถ้าเอียง เลยรูน้ำมันแล้วน้ำมันวิ่งเข้าไม่ได้ลูกลอยทำงานผิดปกติเครื่องจะดับแต่ผ้าปั๊มมันจะเอียงมุมไหนก็ได้ปกติมันจะอยู่มุมนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเอียง มันก็จะสามารถดูดน้ำมันได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอันนี้ปกตินะครับ ลองดูนะน้ำมันจะต้องขึ้นมาถูกดูดขึ้นมาแล้วก็ไหลกลับที่สายนี้ เห็นไหมครับมาแล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือระบบปกตินะครับดูดขึ้นมาแล้วก็วนกลับ ถ้าเป็นลูกลอยถ้าเราเอียงอย่างเงี้ยมันจะหนีศูนย์กลางของโลกแล้วผิดหลักการแล้วนะครับเครื่องจะดับ แต่ตัวนี้ผมจะเอียงนะครับ แล้วก็ปั๊ม เห็นไหมครับ น้ำมันมันจะสามารถไหลได้ไม่ว่าจะมุมไหนจะนอนก็ได้ นอนตัดเลยนะครับ นี่ปกติจะอยู่อย่างนี้ มุมไหนก็ได้น้ำมันก็มา อันนี้คือข้อดีของคาบูผ้าปั๊มนะครับ เขาจะเอาไปไม่ได้เล่นเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวเอาไปทำเป็นเครื่องบินบังคับเอาไปทำเรือไปทำได้หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันคือมันจะใช้หลักการ แรงดูดอัดของ ลมที่มาจากเครื่องยนต์นะครับกระบอกสูบชักขึ้นชักลงก็จะเป็นดูดอัดดูดอัดดูดอัดมันก็จะมาสั่งผ้าปั๊มข้างในนะครับมันจะคนละหลักการกับคาบูลูกลอยนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็สตาร์ทนะครับ เนี่ยครับเทคนิคของผมนะผมจำสายไม่ได้ว่าอันไหนดูดอันไหนอัดนะครับฝั่งดูดผมจะมีลวดมีเชือกมีอะไรคล้องอยู่นะครับส่วนฝั่งไหลกลับนะครับผมจะเป็นสายเปล่าๆตอนแรกว่าจะอัดคลิปเร็วๆนะครับคลิปนี้ขอละเอียดยาวๆเลยดีกว่านะครับไหนๆก็มาดูแล้วนะครับฝั่งดูดนะครับ ก็ทิ่มเข้าไปนะครับรูตรง ฟืบนะครับ อันนี้เป็น ตัวล็อกสายนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสายตัวนี้รู้สึกจะไซส์3 มิลนะครับ ตัวนี้ฝั่งไหลกลับ นะครับเห็นไหมผมมีลวดอยู่ผมก็จำได้แล้ว ไม่ว่าจะสายเส้นดำเส้นใสเส้นสีอะไรก็ตามนะครับ อันนี้คือทริคเนาะแบ่งปันกันไปนะครับเสียบเข้าไปครับ หมุนน็อตตัวนี้เข้านะครับน็อต ตั้งรอบเดินเบานะครับ หมุนเข้าไปครึ่งหนึ่งเลย เนี่ยครับให้น็อตมันอยู่ครึ่งๆกันประมาณนี้ แล้วประกอบครับไม่ยากแล้ว น็อตนะครับตัวสั้นอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้าย ตัวยาวนะครับอยู่ข้างในลึกๆ เดี๋ยวมาลองพร้อมๆกันนะครับผมจะพยายามไม่ตัดนะดูดิว่าล้างแล้วก็ประกอบมันสดๆเนี่ย มันจะติดหรือเปล่านะครับ ใส่สายคันเร่งก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูมุมนี้ ตัวกลมๆนี้ก็มีนะหมุนสองฝั่งฝั่งหนึ่งมันจะเป็น เหลี่ยมๆอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นกลมๆนะครับ กลมๆอย่างนี้ ต้องเอาสายใส่เข้าไปฝั่งกลมๆนะครับมันจะเข้าล็อกพอดี นี่ลักษณะนี้ถ้าเราใส่ผิดทางนะครับ มันจะเกยโอกาสมีโอกาสสายหลุดออกมาอย่างนี้ได้นะครับอันนี้มันถ้าเราใส่ฝั่งกลมๆเนี่ยมันจะลงล็อกของมันพอดีประมาณนี้นะครับ อันนี้เราตั้งได้ครับตึงหย่อนแล้วแต่นะครับ มันเครื่องมันมีหลายเกณฑ์เนาะของแท้ของเกือบแท้ของ ไม่แท้เลย <laughs> มือหนึ่งมือสองมือแปดมือ10มาว่ากันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเติมน้ำมันสตาร์ทกันครับ ใส่น้ำมันเครื่องด้วยนะครับตัวนี้น้ำมันเครื่องผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ฟืบแป๊บนึงครับ เนี่ยครับหนึ่งในสาเหตุที่คาบูมันเสื่อมเสียอุดตันต้องถอดมาล้างนะครับเนี่ยเวลาเราเติมน้ำมันพวกเศษพวกนี้นะครับที่อยู่ตาม ที่ต่างๆนะครับมันก็จะไหลลงไปเพราะฉะนั้นในถังนะครับมันก็จะมีแบบนี้นะครับถ้าของ Honda จะเป็น ลูกถ่วงอลูมิเนียมเลยนะครับเป็นสีอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีผ้าสำหรับกันฝุ่นในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่หมดเนาะพวกละเอียดจัดๆนะครับหรือเราทิ้งไว้นานๆมันก็เกิดเป็น พวก มันตกตะกอนสะสมนะครับมันก็ตันอยู่ดีเราก็ต้องถอดมาล้างนะครับ ตัวนี้เปิดโช้คขึ้นนะครับเพื่อปิดทางเดินอากาศนะครับมันจะปิดเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ หน้ามืดแล้วนะครับ <laughs> ดูนะยกขึ้นเนี่ยมันจะปิดทางเดินอากาศมองเห็นหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยนะครับเนี้ยมันจะเปิดถ้าโยกลงเนี่ยมันจะเปิดอากาศก็เข้าได้เต็มที่ เห็นไหมถ้าโยกขึ้นปุ๊บมันจะปิดนะครับมีรูเล็กๆเมื่ออากาศเข้าน้อยนะครับมันจะดูดน้ำมันเข้าไปเยอะเพื่อทำการให้มันสตาร์ทติดง่ายนะครับส่วนผสมหนาเขาเรียกนะครับหนาคือน้ำมันมันหนาเรายกขึ้นนะครับ ช่วงจังหวะดึงสตาร์ทนะครับช่วงสตาร์ทเครื่องเย็นๆสตาร์ทติดยากเนี่ย ผมจะยกขึ้นก่อนนะปิดทางเดินอากาศนะครับแล้วเราก็จะแยก ดูนะครับเนี่ยนะน้ำมันขึ้นมาแล้วดูดขึ้นมาแล้วแล้วก็ไหลกลับที่เส้นนี้ นะครับ เนี่ยปั๊มเวลาเรากดมันต้องรู้สึกแน่นๆเลยนะครับตึ๊บๆติดมือเลยเป็นแบบพองๆเลยนะครับถ้ากดเข้าไปแล้วแบบแป๊บไม่ยอมเด้งกลับอันนี้คือน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับคาบูเริ่มมีปัญหาตันหรือมีอะไรเสื่อมเสียยางพวกประเก็นอะไรเรื่องหลายแหล่นะครับเสื่อมเสียเนี่ยกดต้องแน่นๆอย่างนี้น้ำมันไหลฟิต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 นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองนะครับเปิดคันสตาร์ทนะครับ ยกโช้คขึ้นนะครับดึงตัวนี้เบาๆสัก 3-4 ทีครับ ดูดน้ำมันเข้าไปแล้วหรือใครจะดึงสตาร์ทเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะดึงแบบนี้นะครับดึงน้ำมันเข้าไปแล้ว เปิดโช้คลงนะครับลองสตาร์ท ไม่ติดนะครับ อันนี้คือเครื่องเย็นๆเลย เรามา cool start นะครับ ยกโช้คขึ้นแล้วสตาร์ท เปิดครับ เดี๋ยวขอ เติมคันเร่งเพิ่มช่วยนิดนึงครับ โอเค อยู่ที่น็อตตัวนี้ที่เราตั้งนะครับ เราต้องตั้งเร่งเพิ่มขึ้นไปนิดนึง เพราะเมื่อกี้เราตั้งไว้กลางๆเนาะ มองไม่เห็นนะครับว่าน็อตที่ผมตั้งให้ดูตอนแรก ชุบ เดี๋ยวผมจะลองจำลองนะครับ พอสตาร์ทเร่งปุ๊บถ้าอากาศเข้าได้น้อยนะผมจะยกตัวนี้ขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับส่วนผสมไม่ match กันแล้วลองสตาร์ทก่อน เห็นไหมครับ คือถ้าส่วนผสมมันไม่ได้มันก็จะไม่ติดนะครับ เครื่องตัดหญ้ามันจะถ้าอุปกรณ์สมบูรณ์นะครับไม่มีอะไรแบบแตกหักหลุดหลวมนะครับ3อย่างที่จะทำให้เครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ1อากาศนะครับคืออากาศเข้าแล้วก็อากาศออกนะครับ ไอดีไอเสียนะครับอากาศเชื้อเพลิงก็คือ ไล่ตั้งแต่น้ำมันเลยนะครับจากลายเข้าไหลเข้ามีอะไรอุดตันจากในถังไหมในคาบูไหมนะครับวิ่งเข้าไปเนี่ยคาบูมีปัญหาหรือเปล่ามันจะจ่ายเชื้อเพลิงผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับ จนมันไหลกลับออกมาปกติหรือเปล่านะครับเราก็แยกดูนะครับอ่ะทางเดินน้ำมันมันเซอร์ปกติ แล้วในคาบูมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เราก็ลองถอดมาเช็ดล้างนะครับ อากาศเชื้อเพลิงและเปลวไฟนะครับ เปลวไฟก็คือหัวเทียน หัวเทียนคอยไฟนะครับสามอย่างเนี้ยมันคือหลักการจุดติดของไฟนะครับ องค์ประกอบพื้นฐานนะครับ มันต้องมีอากาศเชื้อเพลิงแล้วก็เปลวไฟถ้า 3 อย่างนี้สมบูรณ์นะครับ และเครื่องตัดหญ้าสมบูรณ์นะครับ ยังไงก็ติดนะครับ แต่ถ้าไม่ติดเช็คเลยครับ ทางเดินอากาศไอดีเสียมีอะไรอุดตันไหมนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยเป็นไร เชื้อเพลิงเนี่ยบ่อยเลยนะพวกคาบูอย่างที่ผมบอกนะมันจะมีพวกเศษต่างๆ หรือการเสื่อมของพวกชุดซ่อมนะครับแผ่นผ้าปั๊มทั้งหลายแหล่นะครับไดแฟรมทั้งหลายแหล่พวกเกณฑ์พวกนี้นานๆมันจะเสื่อมนะเพราะมันอยู่กับน้ำมันเนาะแข็งกรอบ แล้วก็เปลวไฟนะครับ หัวเทียนนะครับหัวเทียนมันก็มีการอาร์คเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดเขม่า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 ดำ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 แล้วมันก็เสื่อมนะครับทำให้จ่ายไฟไม่ดีนะครับ หรือคอยเสื่อมอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ จะเจอที่คาบูก่อนนะครับ ประมาณนี้ เช็คอากาศเช็คน้ำมันให้ดูแล้วต้องเช็คหัวเทียนให้ดูไหมครับเดี๋ยวลองรอคลิปอื่นแล้วนะครับ ส่วนอะไรนะครับ ผมเคยใช้ตั้งแต่ถูกสุดยันแพงสุดนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ลองนะครับตั้งแต่ถูกสุดเลยครับหลัก10 บาทไปถึงหลักร้อยนะครับหลายๆร้อยเลยนะครับอะไรแพงๆอะไรของแท้มีหลายเกรดนะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์ไปนะครับ ก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนแรกว่าจะอัดแค่แป๊บเดียว แต่มันไม่ได้นะครับ มันต้องขอใส่รายละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะผมเคยแบบไม่รู้เรื่องมาเลยนะครับ ก็ในจุดนี้เอ๊ะทำไมสายดูดสายอัดมันเป็นยังไงนะครับ หลักการทำงานของคาบูมันเป็นยังไงนะครับ ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทติดทำไมมันบูบบูบสตาร์ทมันไม่มีแรงสตาร์ทแล้วดับนะครับ ก็แชร์ประสบการณ์ไว้นะครับ เราเรียนรู้กันได้นะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมก็ผ่านประสบการณ์มาประมาณนึงแล้วก็ต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับ เพื่อนๆที่ รู้น้อยกว่านี้ก็เรียนรู้ไปนะครับ รู้มากกว่านี้ก็แชร์มานะครับ ว่าเฮ้ยตรงนี้ตรงนั้นเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมก็แชร์ไว้ประมาณนี้นะครับ ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วย
มาตั้งจบงานครับ เราก็จะปรับน็อตตรงนี้ให้รอบเดินเบามันเดินเบาๆหน่อยนะครับ ไปแล้วครับ